ขอความเจริญในธรรมทุกท่าน <coughs> เช้านี้อากาศดี ยังอยู่ที่วัดคมบางที่จันทบุรี ก็อึดอัดใจหลายๆเรื่องท่าน โดยเฉพาะศัพท์แสงที่โยมใช้กับพระเนี่ยมันทำให้อึดอัด คือบางคำเนี่ยอย่างเช่น ผู้หญิงที่เคยเป็นแฟนพระมาก่อนแล้วพระบวชใหม่อย่างเนี้ยท่านมาบวชเนี่ย เขาก็เรียกว่าคนเนี้ยสีกาพระเขาเรียกว่าสีกา แต่ถ้าหากว่าแต่งงานกันแล้วเป็นสามีภรรยาแล้วสามีมาบวชเนี่ยเขาก็เรียกว่าโยมอุปถากพระ นะแต่บางทีก็ไปเรียกกันซะตรงอ๋อเนี่ยผู้หญิงคนเนี้ยเมียพระเขา เมียพระ <laughs> แล้วก็ผู้หญิงก็เที่ยวไปโพลธนาทั่วบ้านทั่วเมืองเหมือนกันว่าเนี่ยตอนนี้เขาถามว่าผัวไปไหนตอนนี้ผัวกูเป็นพระ มันก็จะยิ่งเข้าใจผิดไปกันใหญ่ การใช้ศัพท์กับพระนี่ท่านมันก็ต้องมีหลักการเหมือนกันนะใช้ศัพท์แสงพระนอนก็เรียกว่าพระจำวัด ไม่ใช่ว่าจำวัดคือจำชื่อวัดไม่ได้มันยังไม่ใช่ คือจำวัด พระกินข้าวก็เรียกว่าพระฉันข้าวพระ อาบน้ำก็เรียกว่าสรงน้ำ นะ พระป่วยก็เรียกว่าพระอาพาธ อาตมานอนป่วยเด็กๆตัวเล็กๆเดินมาก็สะกิดแม่ละแม่แม่ดูโน่นนะพระอาจารย์ศักดาอัมพาต บอกไม่ใช่อัมพาตลูกยังไม่เป็นลูกเด็กหน่อยก็คงจะเป็นแล้วล่ะ ก็อย่าไปใช้คำผิด ศัพท์เหล่านี้สำคัญ และแต่งเนื้อแต่งตัวเนี่ยเข้าวัดกิริยามารยาทท่าทางก็ให้มันถูกให้มันดี บ่นซะหน่อยอึดอัดสงสารพระบ้างเถอะโยม บางคนก็นุ่งผ้าถุงกระโปรงสั้นๆใส่เสื้อคอกว้างๆใส่เสื้อคอกว้างแล้วมานั่งอยู่ข้างล่างแล้วพระนั่งบนอาสนะสงฆ์ แล้วก็มากราบพระก้มๆเงยๆ สงสารพระบ้างเถอะพระก็คนนะโยม นะแล้วก้มๆเงยๆแล้วมันจะเห็นอะไร นะอย่างเนี้ยก็ต้องบอกว่าแต่งตัวให้เหมาะสมคำพูดคำจากิริยามารยาทท่าทางเหล่านี้เป็นองค์ประกอบสำคัญทีเดียว ดังนั้นรักษาศาสนาร่วมกันด้วยการใช้ศัพท์แสงให้ถูกต้องเวลาจะนิมนต์พระก็นิมนต์พระคุณเจ้านิมนต์บิณฑบาตบ้านดิฉันด้วยนะเจ้าคะ ไม่ใช่กวักมือเรียกส่งเสียงวู้วู้ แล้วพระที่ไหนไม่ใช่ไก่นะโยม นะบางทีก็อึดอัดเรื่องเหล่านี้ ก็มาบอกไว้ นะแล้ว ถ้าหากว่าจะผิดพลาดบ้างเช่นโยมไปบอกว่าตอนนี้ผัวเป็นพระ มันก็ยังไม่น่าเท่าไม่น่าเกลียดเท่ากับที่พระจะพูดเองเที่ยวไปคุยกับเจ้าวาดทั่วไปหมด นะว่าอ๋อ นั่นน่ะเมียผม แล้วพระจะไปมีเมียที่ไหนได้ท่าน วันนี้ ยิ้มยิ้มยามเช้าอากาศดีก็ขอทุกท่านวันนี้ทั้งวันทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จมีความสุขความเจริญด้วยกันทุกคนนะโยมนะเจริญพร